สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราเจอกันบ่ายๆอย่างนี้ครับวันนี้ก็มีเรื่องราวจะมาพูดคุยกันสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันในเรื่องของอย.หรือว่า คณะกรรมการอาหารและยานะครับได้ให้คำแนะนำเรื่องเครื่องดื่มที่ห้ามกินคู่กับการกินยาหรือว่าการรับประทานยานะครับพูดคุยกับนายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือครับวันนี้เรื่องของโรค ไอ ที พี เกล็ดเลือดต่ำในเด็กนะครับรู้เร็วจะได้รีบรักษาได้พูดคุยกับแพทย์หญิงอรุโนไทยมีแก้วกุญชรกุมารแพทย์ด้านโลหิตวิทยาสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับในช่วงเล่าลือครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบขวดน้ำเก็บความร้อนและเก็บความเย็นคุณภาพดีนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถาม ผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ เมื่อถึงช่วงของกิจกรรมนะครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้รางวัลเกียรติยศ สามรางวัลนะครับประกอบไปด้วยรางวัล Money and Banking Awards สองพันยี่สิบ นะครับคือรางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลบริการยอดเยี่ยมด้านเงินฝาก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลบูธสวยงามยอดเยี่ยมนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้รับรางวัลเกียรติยศในงาน Money and Banking Awards สองพันยี่สิบ จำนวนสามรางวัลด้วยกัน ประกอบไปด้วยรางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลบริการยอดเยี่ยมด้านเงินฝาก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลบูธสวยงามยอดเยี่ยม คำถามของเรานะครับถามว่า ในงาน Money and Banking Award สองพันยี่สิบ นะครับมีการประกาศรางวัลเกียรติยศ ปรากฏว่าธนาคารออมสินสามารถคว้ามาได้สามรางวัลด้วยกันนะครับให้ท่านผู้ฟังเลือกตอบมาหนึ่งประเภทหรือว่าหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลอะไรก็ได้ ผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับประกอบไปด้วยรางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลบริการยอดเยี่ยมด้านเงินฝาก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลบูธสวยงามยอดเยี่ยมนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สิบแปดธันวาคมครับจากจังหวัดกาญจนบุรีคุณสุกัญญาชายครองนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินครับขอแจ้งปิดให้บริการสาขาในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นการชั่วคราวนะครับประกอบไปด้วยสาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย ระหว่างวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตามประกาศผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ลูกค้าสามารถใช้บริการผ่านช่องทางอื่นได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นบริการ จี เอส บี Pay บริการ MyMo บริการตู้ เอ ดี เอ็ม หรือ เอ ที เอ็ม บริการ Internet Banking และบริการ บี ที เอ็ม เป็นต้นนะครับธนาคารออมสินต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของคำแนะนำจากอย.นะครับให้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มที่ไม่ควรจะรับประทานคู่กับการ กินยาหรือรับประทานยานะครับพูดคุยกับนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังครับ
ครับเราต้องเริ่มจากชนิดของยาก่อนหรือว่าเครื่องดื่มก่อนนะคุณหมอ
อ๋อ ก็เอาหลักการง่ายๆครับ ว่าว่า ว่ายาคือเวลาเราทานอาหารเข้าไปหรือทานอะไรเข้าไปเนี่ยร่างกายจะมีการดูดซึมเพราะมีการดูดซึมอาหาร
ครับ อ๋อ
เข้าไปอันนี้เวลาการดูดซึมของแต่ละอันเนี่ยบางทีเรากินอะไรคู่กันไปเนี่ยมันก็อาจจะไปแย่งกันหรือไปขัดขวางกันนะครับไม่ว่าจะกินยากับอาหารยากับเครื่องดื่มก็ตามนะครับ
ครับ
อันนี้เวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยอาหารบางอย่างมันไปเคลือบกระเพาะก็จะทำให้การดูดซึมแย่ลงหรือว่า
ครับ
มัน อาหารบางอย่างไปทำให้ภาวะเป็นกรดในกระเพาะหรือภาวะ กรดด่างในกระเพาะในลำไส้เนี่ยมันเปลี่ยนซึ่งยาเนี่ยเวลาเขาทดลองมาเนี่ยเขาอาจจะทดลองว่ามันดูดซึมในภาวะบางอย่างดีพอเราไปเปลี่ยนมันมันก็อาจจะทำให้ไม่ดี
ครับ
หรือหรือตัวยาหรืออาหารที่เรากินมันมีมีเส้นใยมากมีกากใยมากหรือว่ามี เกลือแร่หรือว่ามีโปรตีนมีไขมันบางอย่างมากเกินไปก็ทำให้ภาวะมันไม่เหมาะสมกับ
อืม
ยาที่เรารับประทานเข้าไป
ครับ
อันนี้กว้างๆเพราะฉะนั้นแต่ละอันเนี่ยมันก็ขึ้นกับยานั้นออกแบบมาอย่างไรนะครับก็ก็ ก็จะมีผลไม่เหมือนกัน
ฮะเราจะทราบได้ยังไงฮะคุณหมอ
อันนี้ก็คือถ้าถ้า ตอบง่ายๆตรงๆเลยก็คือว่าเวลาที่เราได้ยามาเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนว่า
ครับ
ไม่ควรรับประทานคู่กับอะไรอะไรส่วนใหญ่ก็จะเขียนที่มันเจอบ่อยๆนะครับแต่บางบางอย่างนี้แพทย์อาจจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกนะครับเนื่องจากถ้าเป็นยาที่เป็นพื้นๆทั่วทั่วไปเนี่ย
ครับ นั่นน่ะสิ
อาหารอาจจะมีผลบ้างแต่ไม่มากนักนะครับแต่ถ้าถ้าโรคบางอย่างที่มันเป็นโรคเรื้อรังหรือว่าโรคบางอย่างที่เรา
อ๋อ ยก ครับ
ค่อนข้างจะรุนแรงเนี่ยเราได้ยามาเนี่ยอาจจะต้องถามหมอว่า ว่าเช่นเวลาเราไม่สบายเป็นเช่นมีการอักเสบบางที่ได้ยาแก้อักเสบซึ่งเป็นสิ่งที่เรานานๆรับประทานทีเนี่ยเราต้องอาจจะต้องถามแพทย์ก่อนแต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกฉะนั้นที่เราเจอบ่อยๆก็คือยาปฏิชีวนะที่เราเจออันนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าเพราะยาปฏิชีวนะเนี่ยไม่ควรจะซื้อยารับประทานเองเวลาจะใช้ยาเนี่ยควรจะต้องปรึกษาก่อนเพราะนอกจากว่าอาจจะไม่ตรงกับเชื้ออาจจะทำให้เชื้อดื้อยาอะไรก็ตามอีกอันหนึ่งคือ
ครับ อืม
การรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยมีผลต่อยาปฏิชีวนะหลายตัวนะครับสมัยก่อนเราจะเจอบ่อยครับว่าอย่ารับประทานนมคู่กับเตตราไซคลินอันนี้เป็นที่เราได้ยินบ่อยแต่ยาเตตราไซคลินในปัจจุบันเราก็รับประทานน้อยลงสมัยก่อนเนื่องจากยาเตตราไซคลินเป็นยาที่อาจจะหาซื้อง่ายนะครับ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำใช้เตตราไซคลินในทั่วๆไปจะมีเฉพาะบางโรคเท่านั้นเพราะ
อืม
อาจจะไม่ค่อยได้ต้องระวังเรื่องนี้แต่ว่ายาปฏิชีวนะอื่นๆเนี่ยบางตัวก็จะมีผล <coughs> ที่เราเจอที่บ่อยๆก็คือเรื่องนมนะครับ
นมอืม
อย่างนมฮะนมในนมเนี่ยมันจะมีแคลเซียมซึ่งแคลเซียมเป็นสารที่แบบจะไปเกาะกวนตามไปเกาะกับ ยาปฏิชีวนะบางอย่างทำให้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อเนี่ยครับลดการดูดซึมลงนะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ที่เจอบ่อยๆเพราะฉะนั้นการกินนมกินชาสมัยก่อนก็จะพูดบ่อยๆเพราะฉะนั้นนมชาสำหรับยาปฏิชีวนะมีผลแต่ว่าก็ไม่ได้หมายว่านมจะมีผลกับยาอื่นๆยาอื่นๆอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ใช่ยาปฏิชีวนะเราจะกินนมเนื่องจากปัจจุบันเรากินบริโภคนมเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ก็อาจจะปรึกษาถามหมอก่อนว่าอันนี้มีผลไหมนะครับ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราเจอบ่อยๆเครื่องดื่มก็คือ ก็คือนมสดนมทั้งหลายนะครับ ที่เราทานบางทีเราอย่าทานนมเลยหรือทานนมไปใส่กาแฟใส่ชาเพราะฉะนั้นเวลาทานคู่กับยาก็ต้องถ้าเป็นยาปฏิชีวนะบางตัวอาจจะไม่มีผลบางตัวอาจจะมีผลแต่ว่าถ้าเขาเขียนไว้ก็พยายามเลี่ยงโดยเฉพาะถ้าเขียนว่าเป็นยาก่อนอาหารเนี่ยนะครับถ้าเป็นยาก่อนอาหารแสดงว่าอาหารเนี่ยมีผลต่อการดูดซึมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังการก่อนคำว่าก่อนอาหารก็คือควรจะกินตอนท้องว่างก็คือทานก่อนทานอาหารหรือทานนมหนึ่งชั่วโมง
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเราลืมไปแล้ว ทานอาหารหรือทานนมไปแล้ว เราก็ทิ้งช่วงประมาณสองชั่วโมงค่อยทานยา นะครับอันนี้สำหรับถ้าเกิดยาที่มีผลต่อการดูดซึมถ้าทานอาหารหรือทานนมเข้าไป เครื่องดื่มอีกอันหนึ่งก็คือพวก
เครื่องดื่ม
พวกน้ำผลไม้นะครับโดยเฉพาะ น้ำองุ่นก็จะมีผลกับยาหลายๆตัวนะครับพวกนี้ก็คือน้ำผลไม้บางทีจะมีตัวมันเองก็มีสารที่ทำให้ก่อกวนการดูดซึมหรือว่ามันบางทียาบางตัวก็ทำให้การภาวะกรดด่างในกระเพาะอาหารเปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะการที่จะจะไปทานยาอะไรคู่กับอะไรเนี่ยก็อย่างที่บอกครับดีสุดก็ดูส่วนใหญ่แพทย์หรือเภสัชจะเขียน ว่ามีผลกับอาหารหรือยาอะไรบ้างนะครับ
เออฮะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอ่ออาการของโรคใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะเป็นตัวยาใช่ไหมฮะเป็นหลัก
ง่ายๆอย่างที่ ไม่เกี่ยวกับโรค ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเค
อย่างอย่างเมื่อกี้ที่ว่านมมันจะมีตัวแคลเซียมไปก่อกวนนะครับอีกอันหนึ่งก็คือพวกอาหารที่มีกากใยสูง
ใช่ใช่ใช่ ครับ
บางทีพวกมีกากใยเช่นพวกผักผลไม้บางอย่างเนี่ยนะครับ ทานยาบางอย่างเช่นบางคนทานยาป้องกันก้อนเลือดอุดตันนะครับอันนี้ซึ่งอาจจะไม่ไม่เจอบ่อยส่วนส่วนใหญ่คนไข้ที่ทานยากลุ่มพวกนี้เนี่ยเภสัชและหมอเนี่ยจะแนะนำชัดเจนเลยว่าอาหารหรือยาอะไรมีผลเพราะว่าพวกนี้กินแล้วถ้าเกิดขนาดยามันสูงเกินไปก็ทำให้เลือดออกมาก
ครับ อืม อืม
ต่ำเกินไปก็ทำให้เกิดก้อนเลือดอุดตันในคนที่เขาต้องกินยาอย่างนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นยากลุ่มพวกที่มันค่อนข้างจะชัดเจนอันตรายมากเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเภสัชจะแนะนำค่อนข้างจะเยอะเลยเพื่อให้เราเข้าใจนะครับไม่เข้าใจเราหรือว่าเราทานไปแล้วมีปัญหาอะไรหรือไม่แน่ใจว่าอาหารที่เราทานไปเนี่ยเพราะบางที
ครับ
เราไม่สามารถพูดอาหารชนิดอาหารได้หมดเราบอกแนะนำอย่างนึงก็ไปทานอีกอย่างนึงเช่นบางที
ใช่ใช่
เป็นหมอก็บางทีเราแนะนำว่าอย่าไป ยาตัวนี้อย่าไปกินกับผักคู่กับผักนี้สองแนะนำไปสองสามอย่างเขาก็ไปกินอีกผักหนึ่งแทนอะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
สุดท้ายก็อาจจะมีผลนะครับ
อืมเอาว่ามันมันมีหลักการอยู่ง่ายๆคือว่าถ้าถ้าคุณไปพบแพทย์แล้วแพทย์บอกว่าให้กินยาตัวนี้ อย่ากินกับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นก็คือแค่นั้นแหละพอแล้วไม่ต้องคิดมาก
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ายา
นะฮะเพราะถ้าคิดมากมันจะมัน ฮะ <laughs> เชิญนะคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่ายาปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวหลายๆตัวเนี่ยมีผลกับเรื่องอาหารและเครื่องเครื่องดื่มเนี่ยน้อยลง
ครับ อ๋อครับ
นะครับก็คือหมายว่าเขาพยายามออกแบบให้มัน มีการรบกวนน้อยอันไหนมีการรบกวนค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยก็จะบอกไว้ที่สองแล้วเดี๋ยวนี้อย่างที่เราเห็นครับไปถ้าไปโรงพยาบาลหลายแห่งก็จะมีเป็น เขาจะปริ้นเป็นเป็นคอมพิวเตอร์เป็นแบบเป็นปริ้นออกมาแล้วก็บางโรงพยาบาลก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราเข้าไปส่องดูนะครับในรายละเอียดว่าไม่ควรกินยาคู่กับอะไรหรือต้องระวัง
อ๋อ
อะไรบ้างนะครับ
ครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยเอ่อที่ไม่ควรจะกินเลยคือหนึ่งเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์นี่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือตัวแอลกอฮอล์เนี่ยบางยาเนี่ยอาจจะไม่มีผลแต่หลายหลายตัวเนี่ยแอลกอฮอล์ไปเพิ่มการดูดซึมของยาอาจจะทำให้ยามีฤทธิ์มากเกินไปนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ง่ายๆก็พวกแอลกอฮอล์พวกนมเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจก็พยายามหลบหลบหน่อยนะครับ
แอลกอฮอล์นม กับชากาแฟด้วยไหมฮะคุณหมอ
ก็อย่างที่บอกกาแฟไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ว่าบางทีบางคนทานกาแฟไปใส่นมนะ
เหรอฮะ อ๋อถ้าถ้าลำพัง
กาแฟไปใส่
อย่างอย่างผมเนี่ยผมจะทานทานยาหลังจากกินกาแฟไปแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงแต่ว่ากาแฟผมไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคุณหมอได้ไหม
ใส่ อ๋อไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไรครับใช่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรนะฮะอ๋อโอเค ครับไม่ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นกาแฟสดหรือว่ากาแฟไม่สดไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อ๋อครับแสดงว่าตัวที่ทำปฏิกิริยาแล้วมีปัญหาจริงๆน่าจะเป็นนมอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่
ก็ครับก็เป็นตัวแคลเซียมที่อยู่ในนมฮะเขาจะไปก่อกวนไปจับกับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเรื่องสารเคมีนะครับมันก็ไปจับกับสารเคมีบางอย่าง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะนะครับ
อืมครับ
ครับ
ถ้าถ้าสมมุติเกิดมันมีปฏิกิริยาขึ้นมาแล้วมันทำให้ร่างกายเรามีปัญหาเนี่ยมันจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นนะคุณหมอ
อ๋อส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไรพวกนี้ก็คือการที่จับก็คือว่าไม่ไม่มีหมายว่าไม่ไม่มีผลที่เราอาจจะรู้สึก
ไม่มีฮะ ไม่มีผลร้ายอะไร
มันมีผลร้ายแต่เราไม่รู้สึก
เหรอ อ๋อครับครับครับ
นะก็คือว่าคือว่ามันลดการดูดซึมของยาเช่นตัวยามันต้องออกฤทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันอาจจะดูดซึมเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์เราอาจจะไม่รู้เรื่อง
เหลือสี่สิบ
กลายว่าเชื้อแทนที่จะหายมันไม่หาย
อืม ครับ
สมมติยาฆ่าเชื้อเรารับประทานเข้าไปหวังจะไปฆ่าเชื้อ มันต้องออกฤทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พอมันออกฤทธิ์เหลือสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ฆ่าเชื้อไม่ตาย
อ๋อ
เราเราก็เราไม่มีปฏิกิริยาอะไรแต่จะทำให้โรคเราไม่หายหายช้า
หายช้า
ครับใช่ครับ
หรือไม่หายเลยก็ได้ถ้าเกิดมันดื้อยาขึ้นมาอ๋อเข้าใจละแสดงว่า
ถึงว่าหายไม่หายใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อย่างยาลดไขมันบางตัวเนี่ยไปทานเขาก็จะเขียนหมอก็จะเขียนว่าให้ทานตอนก่อนนอนคือเขาให้เราหลบช่วงทานอาหาร
ครับ
ยาลดไขมันซึ่งเดี๋ยวนี้คนทานเยอะถ้าเกิดเขาเขียนหมอก็เขียนให้ไปทานก่อนนอนก็คือเขาต้องการให้เราหลบมื้ออาหาร ก็คือเพื่อให้ท้องว่างเพื่อไม่อ่าถ้าเกิดเราไปทานพร้อมกับอาหารอาจจะทำให้การดูดซึมของยาลดลง
ไม่ต้องเจออาหารเหมือนกันนะ ครับ
ประสิทธิภาพยาก็อาจจะไม่ดีไขมันแทนที่จะลงก็อาจจะลงไม่เต็มที่
อ๋อแต่แต่น่าจะเป็นเฉพาะรายไหมฮะคุณหมอคงไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่อันแรกก็คืออย่างที่บอกแล้วว่าส่วนใหญ่แล้วยาปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีผลต่ออาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่กี่ตัวนะครับมีไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็นยาที่แบบค่อนข้างจะเฉพาะแล้วเขาไม่สามารถคิดอะไรที่มันหลบไปอย่างนั้นได้นะครับเพราะมันจะเป็นยาเฉพาะโรคบางอย่างเพราะพวกนี้หมอส่วนใหญ่จะต้องแนะนำพยายามจะต้องแนะนำถ้าเป็นยาที่เรากินด้วยกันพื้นๆทั่วๆไปเนี่ยจะมีผลไม่มากอย่างเช่นพาราเซตามอลอะไรเงี้ยก็จะจะไม่ค่อยมีผลอะไรกับเรื่องการกินอาหารเข้าไปนะครับ
ครับ ฮะฮะ อ๋อครับแต่ว่าหลักๆก็ควรจะรับประทานกับน้ำเปล่าดีที่สุดเลยวางกันเถอะ
ดีจะถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยว
การแนะนำก็ควรจะ
ยกเว้นว่ามันจำเป็นจริงๆอะไรอย่างนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับซึ่งถ้าเกิดจะเป็นจริงๆก็ก็ดื่มได้แต่ถ้าเกิดเอ่อเราไปเจอน้ำเปล่าเข้าควรจะต้องดื่มตามไปทีหลังได้ไหมครับคุณหมอ
ก็ก็อาจจะช่วยได้ฮะทำให้การ เครื่องพวกเครื่องดื่มที่เราทานเข้าไปมันเจือจางลงมันก็จะรบกวนน้อยลงนะครับ
ครับ อ๋อ อ่า
แต่ดีสุดแล้วก็ทานน้ำเปล่าแล้วหาหาไม่ได้ก็
ครับ
น้ำหวานน้ำผลไม้ก็ยังยังดีกว่านะครับแต่ว่าน้ำผลไม้บางอย่างอย่างที่ผมบอกว่าบางตัวมันก็อาจจะมีผลบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ดีสุดแบบน้ำเปล่านะ
ครับ น้ำเปล่าดีสุดแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่หาไม่ได้จริงๆอ่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน
ครับ ครับถ้าเกิดถึงเวลาต้องทานยาแล้วก็ทานไปก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่บอกถ้าบางทีครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็ลดการดูดซึมไปบางทีอาจจะลดไม่ถึงกับ
นะครับ
สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อย่างที่ว่าอาจจะลดไปบ้าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่า บางทีถ้าเราขาดยาไปเลยอาจจะอาจจะไม่ดีมากกว่า
อย่าบ่อยอย่าบ่อย
นะครับ
<laughs> อย่าบ่อยแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นหลักการทานยาที่ถูกต้องหมอมีคำแนะนำไหมฮะเอากรณีเป็นเด็กก่อนไหมฮะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นยาน้ำใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็ก็อันแรกก็คือให้อ่านฉลากก่อนครับว่าให้ทานก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
ครับ อ่าครับ
เพราะถ้ายาที่เขียนไว้ยาก่อนอาหารก็คือหมอเขาหวังให้ทานตอนท้องว่างไม่ให้เพื่อไม่ให้อาหารมารบกวน
ครับ ครับ
นะครับเพราะถ้าเป็นก่อนอาหารก็อยากให้ทานก่อนอาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือถ้าเกิดเราลืมก็ทานหลังอาหารไปแล้วสองชั่วโมง
ก็ได้
แต่ถ้าเกิดได้ครับก็คืออาหารที่เราทานเข้าไปมันผ่านไปแล้วพอผ่านไปสองชั่วโมงก็ผ่านไป
อ๋อครับ
เยอะแล้วก็สามารถทานได้แต่ถ้าหมอเขียนว่าหลังอาหารก็ส่วนใหญ่เราก็จะหลังอาหารประมาณสักทานอาหารประมาณสิบห้านาที
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็ทานยานะครับเขาไม่ไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากนั้นอันนี้คือก่อนอาหารหลังอาหารก็คือเพื่อจะเลี่ยงเพราะว่ายาบางอย่างมีผลต่อเรื่องอาหารการดูดซึมของของยานะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพยายามอ่านถ้าบางทีเวลาเขาเขียนวิธีรับประทานเนี่ยเขาจะเขียนอยู่ข้างล่างเป็นโน้ตเพิ่มเติมเช่นไม่ควรดื่มกับอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรเขาจะเขียนประกอบในในฉลากและอย่างที่บอกหลายๆโรงพยาบาลอาจจะมี
ครับ
คิว อาร์ code ให้เรา
อืม
ให้เราเอาโทรศัพท์ไปส่องก็จะมี คิว อาร์ code ปุ๊บก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวนั้นว่า
ฮะ
ยาตัวนี้ชื่อยาอะไรเป็นยาอะไรออกฤทธิ์ยังไงแล้วก็ตอนรับประทานควรจะทานอย่างไรอันนี้ก็เป็นง่ายๆ
ครับ
ก็คืออยากให้ดูฉลากยาก่อนจะรับประทานยาทุกครั้งนะครับ
ครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยถ้าอ่านฉลากยาแล้วกรณีที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยมันจะมีโอกาสอะไรได้บ้างครับคุณหมอเช่น
ครับ
ลืม
ก็ลืมไม่เท่าไหร่ครับว่าก็คือ ลืมลืมลืมยาลืมรับประทานไม่อยากกลัวรับสิ่ง รับประทานซ้ำอย่างเงี้ยลืมไปว่าทานแล้วไปทานซ้ำนะครับ
เออทำไงฮะคุณหมอ
นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราลืมรับประทานยาเนี่ยก็ถ้าดีสุดก็เว้นช่วงไปเลยเพราะว่ายาบางตัวเราทำรับประทานซ้ำเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็ไปรับประทานในในขนาดเอ่อเวลายารับประทานยาครั้งถัดไปเลย
ครับ ดีกว่าใช่ไหมฮะ
ดีกว่าครับแต่จะให้ดี
ดีกว่าไปทานมากเกินขนาด
เวลาเราได้ยามาเนี่ยเราก็อาจจะทำสัญลักษณ์นิดนึงว่ายารับประทานวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแล้วเราก็เก็บเราจะได้ไม่ลืมรับประทานยาผิดทานซ้ำหรือลืมทานยานะครับ
ครับ ครับแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นยาอันตรายเนี่ยคุณหมอเกิดเราผิดพลาดในเรื่องการใช้ยาขึ้นมาเนี่ยทำยังไงฮะ
โดยปกติถ้าเกิดเราลืมทานยา
หรืออาจจะทานมากเกินไปหรือยังไงก็ไม่รู้อะ
หนึ่ง ถ้าถ้าทานมากเกินไปยายาส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยขนาดยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ระดับยาเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ในการที่เรารับประทานเท่าตัวหรือหรือลืมทานไปหนึ่งครั้งนะครับจะมียาแค่บางตัวบางโรคเท่านั้นเช่นยาโรคลมชักนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ยาโรคลมชักยาเบาหวานอย่างยาความดันนี่ยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ถ้าเราทานซ้ำอย่างยาเบาหวานถ้าทานซ้ำเนี่ยก็อาจจะต้องต้องอาจจะต้องปรึกษาแพทย์
ฮะ
นะครับเพราะว่ายายาโรคอันตรายส่วนใหญ่เป็นโรคอันตรายยาลมโรคลมชัก
ครับ
ยาเบาหวานนะครับยายาที่ ป้องกันก้อนเลือดอุดตันนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกทำให้ระดับการแข็งตัวของเลือดมันเปลี่ยนไปไอ้ยาพวกนี้เนี่ยถ้ามากเกินไปอาจจะทำให้เลือดออก
อืม
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ทานปุ๊บมีปัญหาปั๊บเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยให้ปรึกษาซึ่งถ้าเป็นหมอเจ้าของไข้ที่เรารู้จักเช่นยาเบาหวานทานผิดไปหนึ่งเท่าตัวเนี่ย
อืม โอ้โห
ในบางคนที่ เช่นบางทีให้ทานเม็ดหนึ่งวันนี้ทานไปแล้วเม็ดหนึ่งเดินไปเดินมานึกไม่ออกทานไปอีกเม็ดหนึ่ง
นึกขึ้นได้ อืม
นะซึ่งบางคนเนี่ยเม็ดหนึ่งผ่านทานเป็นสองเม็ดอาจจะทำให้น้ำตาลต่ำ
ครับ
ถัดไปได้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เราหมดสติเป็นลมได้เพราะถ้าเกิดไม่แน่ใจถ้าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะ อันตรายอย่างนี้อาจจะโทรปรึกษา หรือว่า อาจจะไม่ต้องถึงกับไปหาหมอครับโทรปรึกษาได้
ฮะดีกว่า
ในโรงพยาบาลครับดีกว่าเพราะว่า แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยาพื้นๆยาทั่วไปเช่นเราทานพาราจากหนึ่งเม็ดเป็นสองเม็ดหรือสองเม็ดเป็นสี่เม็ดอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าระดับยาพวกนี้เนี่ยยาที่เราให้ทานพื้นๆที่สามารถหาได้โดยที่ไม่ใช่ยาที่ บอกว่าเภสัชจำหน่ายหรือว่าแพทย์เป็นคนขายเท่านั้นเนี่ย
ครับ
ยาที่ประชาชนสามารถหาซื้อทั่วไปได้เนี่ยระดับ อันตรายของยาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้เกือบเกือบสิบเท่า
อืม
หมายความว่า กินผิดหนึ่งถึงสองครั้งนี่จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ดีสุดไม่อยากให้กินผิดนะครับก็พยายามทำสัญลักษณ์นิดนึงเวลาได้ยามาแล้วอย่างที่บอกดูฉลากยาอย่าเอาซองยาหนึ่งไปรวมกับอีกซองยาหนึ่ง
ครับ
มักจะเจอคนไข้พอ พอยาตัวหนึ่งอาจจะทานหนึ่งเม็ดอีกตัวอาจจะทานสองเม็ด
ใช่ใช่ไม่เหมือนกัน
ใส่ไปใส่มาไปผสมมาอ้าวไปทานสองเม็ดก็จะมีปัญหา
ครับแต่แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยทางเภสัชเขาจะพยายาม แยกซองให้มันมีจุดเด่นจุดอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะปกติ
ใช่ครับใช่ครับปัจจุบันก็คือทั้งตัวฉลากตัวแผงยา ซึ่งปัจจุบันก็ยาหลายตัวส่วนใหญ่เกือบเดี๋ยวนี้เกือบจะแทบทั้งหมดจะเป็นยาที่ใส่แผงเพื่อให้สะดวก
ฮะ
ยาตัวแผงยาก็พยายามจะทำรูปรูปแผงให้ไม่เหมือนกันตัวเม็ดพยายามรูปเม็ดไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวซองข้างนอกก็จะมีนะครับก็ฝากอีกนิดนึงบางทีจะเห็นทางเภสัชหรือทางโรงพยาบาลใส่ซองสีเข้มๆอันนั้นก็หมายว่า
เตือนเตือนไว้ อ๋อ ครับ ใช่ใช่ใช่
อันนั้นก็คือหมายว่ายาตัวนั้นไม่ควรโดนแสงนะครับ
ครับ
ไม่ควรโดนแสงเพราะการถ้าบางคนไปหยิบซองไปผสมอีกซองหนึ่งอะไรใส่ไม่ตรงซองเนี่ยยาบางตัวไปโดนแสงก็อาจจะทำให้ยามันเสื่อมเร็วขึ้น
หมดกันเลย
ครับ
<laughs> ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณศิรพัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์นะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาท่านผู้ฟังครับยังไงก็ เชื่อคำแนะนำของแพทย์แล้วก็เภสัชกรหน่อยกันแล้วกันนะครับว่ายาตัวไหนควรจะรับประทานก่อนอาหารหรือว่าหลังรับประทานอาหารไปแล้วหรือยังไงหรือถ้าเป็นยาอันตรายถ้าเกิดว่าท่านลืม หรือท่านอาจจะทานมากเกินไปเนี่ยก็ควรจะปรึกษาหารือกันหน่อยก็จะเป็นการดีนะครับเพื่อความปลอดภัย เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าลือนะครับเรื่องของโรค ไอ ที พี เกล็ดเลือดต่ำในเด็กรู้เร็วให้รีบรักษานะครับพูดคุยกับแพทย์หญิงอรุโณทัยมีแก้วกุญชร กุมารแพทย์ด้านโลหิตวิทยาสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีในช่วงเล่าลือนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังนะครับชื่อคำตอบนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งแต่ท่านสามารถเลือก ได้หนึ่งรางวัลหรือว่าหนึ่งประเภทนะครับก็ตอบมาเดี๋ยวจะทวนให้อีกครั้งหนึ่ง คำถามช่วงนี้นะครับถามว่าธนาคารออมสินได้รับรางวัลเกียรติยศในงาน Money and Banking Award สองพันยี่สิบ ได้มาทั้งหมดสามรางวัลคำถามคือมีรางวัลอะไรบ้าง จะมีอยู่สามประเภทนะครับหรือว่าสามรางวัลถ้าตอบมารางวัลใดรางวัลหนึ่งก็พอนะครับหรือจะตอบทั้งหมดก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ